สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับผมพิเศษนะครับพิเศษมากๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะเราจะมาร้องเพลงนะครับชื่อเพลงว่า
ครับผมอองครับ อังสุมารินนะครับ
รับชมรับฟังนะฮะถ้าไม่เพราะ
นภัส now
ต้อง sorry นะฮะเอ้
ไอ
ย คำว่า รักของฉันเธอไม่รับมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ ที่เคยได้พบและรักเธอเกินใครฉันนั้นก็พร้อมแม้ต้องตายจากไป
เมื่อเธอคือดวงตะวันในใจฉันเพียงคนเดียวและจะยังมันคงตะวันสุดท้าย เมื่อเธอยังคงลังเลอยู่ใช่ไหมคงไม่มีคำใดๆที่เธอจะเรียกร้องหากว่าเธอยังจะเข้าใจก็ไม่ต้องการอะไรแล้วจากวันนี้
ไม่ต้องการอะไรแล้วจากวัน นี หมวยห้วายไปแล้วครับวันนี้ ร้องไม่เป็นร้องไม่เป็นร้องไม่เป็นอะไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย